สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talent Spotlight บุ๋มจาก GetLinks รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ รายการนี้จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้นักศึกษาจบใหม่ คนที่ยังว่างงาน หรือหลายๆคนที่ต้องการทราบแนวทางในการทำงานนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้เชิญแขกพิเศษมาร่วมแชร์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Developer กัน จะสามารถประยุกต์ใช้ในการทำงานในยุคของ New Normal หรือตอบโจทย์กับองค์กรที่เปิดรับสมัครงานในยุค New Normal อีกด้วย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเบน สวัสดีค่ะน้องเบน
ครับ สวัสดีครับผมเบนนะครับธีรพัฒน์วิจิตรภูมิครับ
ค่ะ ตอนนี้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าน้องเบนทำงานอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อครับตอนนี้เป็น Full Stack Engineer นะครับอยู่ที่บริษัท GetLinks ครับทำมาได้2ปีแล้วครับผม
2 ปีแล้วเนาะทีนี้น้องเบนช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าการทำงานในทุกๆวันนี้ในหนึ่งวันน้องเบนมีทำอะไรบ้างเอ่ย
ครับ อ๋อในทุกๆวันนะครับในตอนเช้าผมกับทีมเนี่ยก็จะมา stand up กันว่าเมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับแล้วติดปัญหาตรงไหนไหม
อืม
นะครับแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันนะครับก็จะมีการพูดคุยกันประมาณ15นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่ม dev กันต่อนะครับจนถึงเย็น ในช่วงวันต่อมาก็จะทำแบบนี้เหมือนกันไปเรื่อยๆครับ
อืมก็เหมือนแผนงานค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ครับ
น้องเบนแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาเริ่มงานในด้านสายเนี้ยเขาจำเป็นจะต้องเรียนอะไรคณะอะไรหรือว่า ต้องมี skill ในด้านใดเป็นพิเศษบ้าง
ก็ต้องถามเจ้าตัวก่อนนะครับว่าชอบอะไรครับคือdeveloper มันก็มีหลายสายเนาะไม่ว่าจะเป็น IoT นะครับเขียนเว็บเขียนแอป นะครับถ้าเกิดว่าสนใจในด้าน IoT เนี่ยสมองกลเนี่ยก็ถ้าไปวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะตอบโจทย์ นะครับหรือว่าถ้าอยากเขียนแอปเขียนเว็บนะครับลองลงลึกเรื่องทฤษฎีการคำนวณต่างๆเนี่ยวิทย์คอมนะครับก็จะตอบโจทย์หรืออยากจะเรียน หลากหลายความรู้นะครับ ก็ ความรู้ที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้เนี่ยก็จะเป็นสาขา Technology สารสนเทศครับ
อืม
ครับผม
เป็นในแนวทาง Technology เนาะแล้วน้องเบนเองอะค่ะคือด้วยความที่ ต้องมีหลาย skill เนาะในการทำงานด้านนี้ตัวน้องเบนมีความชอบใน skill ไหนหรือด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเราเหมาะกับสายงานนี้แล้วมีมุมมองยังไงกับการเป็น developer
อ๋ ก็ผมก็เริ่มเขียน โปรแกรมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ได้มีโอกาสได้ลองเขียนเกม
ค่ะ
นะครับปรากฏว่ารู้สึกว่าชอบนะครับ ผลตอบรับมันดีมากๆแล้วก็ได้ลองมาเขียนแอปดู นะครับ แล้วก็มาเขียนเว็บ นะครับก็สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบเขียนเว็บมากที่สุดนะครับแล้วก็พัฒนาในสิ่งนั้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
เหมือนน้องเบนโชคดีไงที่เหมือนรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กๆแล้วอะก็เลยพัฒนา skill ด้านนั้นอะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แล้วถ้าสำหรับคนที่เขาไม่ได้รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะแล้วเขาอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมหรือสนใจสายงานเนี้ยน้องเบนคิดว่า ควรที่จะเรียนรู้ในด้านใดเพิ่มหรือว่าพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมได้จากอะไรได้บ้างอะ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีครับหลายคนก็เข้ามาถามผมเยอะเหมือนกันว่าเนี่ยเราไม่ได้เรียน dev มาเนี่ยเราสามารถจะเป็น dev ได้หรือเปล่า นะครับก็ผมก็ตอบไปเหมือนกันหมดนะครับว่าได้อยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดว่าเราชอบมันจริงๆนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะสามารถไปเป็น dev นะครับก็จริงๆถ้าจะเริ่มศึกษานะครับก็ พื้นฐานก็ไปปูพื้นฐานเกี่ยวกับ computer science ก่อนนะครับ ซื้อคอร์สจาก Udemy อะไรเงี้ยครับมาลองนั่งดูดู นะครับแล้วจากนั้นก็ ลองดูว่าเราชอบ dev ในด้านไหนนะครับ Front End Back End Mobile พยายามตั้งโจทย์ให้ตัวเองนะครับลองทำดูในทุกๆด้าน นะครับแล้วเรามาถามตัวเองทีหลังนะครับว่าเราชอบอะไรมากที่สุดแล้วเราก็เรียนรู้ในสิ่งนั้นลงลึกเข้าไป นะครับพอหลังจากนั้นนะครับเราก็พยายามทำ side project โปรเจกต์เล็กๆนะครับตั้งโจทย์ ใหญ่ๆขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยก็ลองทำดู แล้วก็อัพขึ้น GitHub สุดท้ายเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำโปรเจกต์หนึ่งเสร็จแล้ว ก็ยังมี skill อื่นๆที่จะต้องเก็บตกอีกอย่างเช่นพวกการดีไซน์นะครับ design pattern นะครับ testing หรือว่าจะเป็นเรื่อง CI/CD นะครับแล้วก็ถ้าอยาก ได้ความรู้เนี่ยก็จริงๆเข้าไปในกลุ่มพวกโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยใน Facebook ก็มีเยอะนะครับในกลุ่มไลน์ก็มี
เห็นว่าน้องเบนเนี่ยได้รับมอบหมายโปรเจกต์หลายโปรเจกต์เลยจากที่ทำงานกับ GetLinks มา2 ปี ไม่ทราบว่ามีโปรเจกต์ไหนที่น้องเบนรู้สึกว่าทำแล้วก็ชอบที่สุดไหมคะ
ถ้าถามว่าชอบอันไหนก็รู้สึกไม่ชอบอันไหนเลยก็คือชอบทุกอัน ครับเพราะเราได้เป็นคนคิดคนออกแบบว่า อย่าง requirement ที่ได้มาเนี่ยเราควรที่จะใช้อะไรนะครับเพื่อจะตอบโจทย์จาก requirement ที่ลูกค้าขอ นะครับก็รู้สึกเท่าๆกันในทุกๆอันครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะได้ทำหลายโปรเจกต์หลายฟีเจอร์
ครับ
แล้วทำไมถึงมาทำงานที่ GetLinks อะคะน้องเบน
ก่อนที่จะมาทำที่ GetLinks ผมก็ไปสัมภาษณ์หลายที่เหมือนกัน แต่ว่า ผมมาถูกใจ CTO ของบริษัท GetLinks มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เปิดกว้างนะครับ ไม่ stick อยู่กับ Tech stack ไหน Tech stack หนึ่งนะครับ ก็คือเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับ พร้อมรับฟังความเห็นของ Dev
ตอนนี้ก็คือทำในสายงาน Developer เนาะแล้วน้องเบนเนี่ยคิดว่าในสายงานเนี้ยจะมีการเติบโตไปในแนวทางไหนทิศทางไหนบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าน้องๆจบใหม่เนี่ยเข้ามาเป็น Dev ก็จะเป็น junior เนาะ เข้ามาแล้วก็จะได้รับ พี่ๆ middle หรือว่า senior เนี่ยเข้ามาสอนงาน นะครับหลังจาก junior เนี่ยผ่านมาปีหรือว่า2ปีเนี่ยก็จะ เพิ่มมาเป็น middle แล้วก็ senior ตามลำดับครับ แล้วก็คิดว่าในสายงานนี้ครับมันไม่ตกงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คิดว่า AI มันจะ ยากนะครับที่จะเข้ามาแทนที่ Dev เพราะว่าในการที่เราจะคิดค้นสร้างซอฟต์แวร์ ต่างๆขึ้นมานะครับมันมี requirement ต่างๆที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับซึ่ง การที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นมันก็ต้องเขียนโค้ดนะครับด้วย Dev ครับ ประมาณนั้นครับ
เหมือน Career Path เขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะแล้วก็ตามลำดับตามประสบการณ์ทีนี้แล้วน้องเบนมองตัวเองในอนาคตใน5ปีในอีก10ปีอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ๋อครับตอนนี้ผมก็ทำงานมา2ปีแล้ว คิดว่าในอีก5ปีเป็น7ปีเนี่ยผม คงจะมีประสบการณ์ที่มากพอนะครับที่จะสามารถออกไปเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเอง
มีเป้าหมายชัดเจนนะคะว่าต้องการที่จะทำธุรกิจส่วนตัว น้องเบนคิดว่าตัวเองเนี่ยมี
ช่วยดู
skill อะไรบ้างที่จะช่วยในการทำงานในยุคของ New Normal นี้คะ
ก็ตั้งแต่บริษัทให้ work from home ใช่ไหมครับหลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่ต้องใช้มากๆเลยก็คือ skill ในการสื่อสารนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ร่วมออฟฟิศที่จะสามารถคุยกันง่ายๆเหมือนเดิมแล้ว นะครับเราก็ได้ใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับ ถ้าเรื่องในการสื่อสารเนี่ยก็ถ้า meeting กันก็ใช้ Zoom นะครับแล้วก็พูดคุยกันผ่าน Slack แล้วก็มี Discord นะครับส่วนซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการโปรเจกต์นะครับของฝั่ง Dev เนี่ยก็จริงๆก็ใช้เป็น Jira นะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็น skill ของคนทั่วไปนะคะน้องเบนคิดว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่จำเป็นในยุค New Normal นี้ค่ะ
จริงๆไม่ว่าจะตำแหน่งงานไหนไม่ว่าจะเป็นแบบพนักงานหรือว่าผู้บริหารระดับกลางระดับสูงหรือว่า CEO ผมคิดว่าต้องมี skill หนึ่งครับ ก็คือ skill ของ Design Thinking ครับ นอกจาก มันจะสามารถเอามาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถเอามาดีไซน์การใช้ชีวิตในช่วงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแบบนี้ได้อย่างดีครับ มันเป็นเหมือนกระบวนการที่ ใช้หลากหลายองค์ความรู้นะครับเข้ามาเข้าใจปัญหา แบบแท้จริง นะครับแล้วก็ช่วยกันหา solution นะครับที่ดีที่สุด นะครับพอเราหา solution ที่ดีที่สุดได้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นะครับแล้วเราก็สามารถปรับตัวเข้าสู่ New Normal ได้อย่างมั่นใจครับ
เหมือนเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะเพื่อให้ทันเกี่ยวกับ Technology ใหม่ๆยุคสมัยใหม่ๆนะคะเราต้องรู้จักปรับตัวน้องเบนคะก่อนที่เราจะจากนะคะน้องเบนมีอะไรจะฝากให้กับคนที่จบใหม่
ครับ
คนที่กำลังต้องการเปลี่ยนสายงานหรือคนที่ยังจับ career path ของตัวเองไม่ได้เนี่ยบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็สำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอนะครับยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ยก็อยากจะให้ลองทำอะไรหลายๆอย่างนะครับดู แล้วก็ถามตัวเองว่าเราชอบสิ่งไหนมากที่สุดอันไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับมัน นะครับเราก็เลือกสิ่งนั้นนะครับ
อืม
คือความสำเร็จสำหรับผมนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเงินเดือนเท่านี้มันถึงจะสำเร็จ นะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำแล้วเรา
อืม
enjoy เรา happy กับมันแค่ไหน นะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเบนมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้ในสายงานของ Developer นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ บาย